ติดต่อสั่งซื้อได้เลยคุณลูกค้าคะจะสั่งซื้อไปตัดเองหรือว่าให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้ดีคะคุณลูกค้าคะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายคุณลูกค้าคะเลือกสวมใส่นะคะกับกับเสื้อนะคะที่เป็นเฉดสีฟ้าใช่ปะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูที่ดอกสีก่อนสามารถใส่กับเสื้อสีฟ้านะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะฟ้าราชินีฟ้าน้ำทะเลใส่ได้ค่ะใส่กับเสื้อสีเหลืองเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้ก็ใส่ได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะนี่เลยค่ะที่นุ่มเห็นอีกหนึ่งจุดนะคะก็จะเป็นสีม่วงด้วยนะใส่กับสีม่วงนะคะสีม่วงเปลือกมังคุดหรือว่าสวมใส่กับสีชมพูบานเย็นชมพูเข้มๆได้ด้วยนะคะคุณลูกค้าคะรวมแล้วคุณลูกค้าขาผ้าถุงผืนนี้ใส่กับเสื้อนะคะได้มากกว่านะคะห้าตัวเลยคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สะดวกคุณลูกค้าขาถ้าคุณลูกค้าชอบคุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองก็ได้นะคะคุณลูกค้าคะราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทจ้ะราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจนะคะสามารถติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยผืนนี้สีฟ้าน้ำทะเลค่ะตรงกลางตรงนี้ถ้าเป็นลายโคมไฟนะคุณลูกค้าคะจะเป็นนะคะสีน้ำตาลนะคะสีน้ำตาลเม็ดมะขามตรงนี้พื้นสีที่อยู่ตรงกลางอ่ะจะเป็นสีน้ำตาลเม็ดมะขามนะคะคุณลูกค้าขาแล้วเวลาเราสั่งซื้อนะคะคุณลูกค้าดูบริเวณหัวซิ่นตรงนี้ละกันเนาะคุณลูกค้าขาคุณลูกค้านะคะถ้าชอบเฉดสีฟ้าคุณลูกค้าก็บอกว่ารับนะคะผ้ามัดหมี่ลายโคมไฟคุณลูกค้าขาแต่รับเป็นสีฟ้าน้ำทะเลแค่นั้นเองคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟจ้ะสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าก็สามารถนะคะติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ ศูนย์ แปดค่ะหรือว่านำโทรศัพท์ที่มีแอปพลิเคชัน ไลน์นะคะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยจะให้นุ่มตัดให้ไหมให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้ไหมคะคุณลูกค้าขารุ่นนี้นะคะคุณลูกค้าสั่งตัดดีมากๆนะคะโดยเฉพาะคุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดค่ะตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าขาแบบนี้เลยนะคะผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าขาผ้าถุงป้ายปิดคือเปิดออกมาจะไม่เห็นขาด้านในแบบนี้ค่ะคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายเหมาะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่นะคะเวลาลุกเวลานั่งนะคะไม่ต้องกลัวโป๊เลยคุณลูกค้าขาเหมือนเราใส่ความรู้สึกเหมือนเราใส่กางเกงคุณลูกค้าขาเพราะว่าอะไรคะเพราะว่ามันปิดหมดมันปิดหมดเลยคุณลูกค้าขาไม่เปิดนะใส่ดีใส่ง่ายใส่สะดวกสำหรับคุณลูกค้าที่ไม่เคยใส่ผ้าถุงเลยคุณลูกค้าสามารถนะคะสั่งซื้อผ้าเลือกผ้านะคะเพราะว่าลายโคมไฟมีถึงเก้าเฉดสีให้ชมให้ช็อปค่ะผ้านะคะผ้าลายโคมไฟมีให้ดูให้ช็อปนะคะถึงเก้าเฉดสีนะคะคุณลูกค้านะคะสแกนที่ คิว อาร์ Code ทักแชทแล้วส่งสติกเกอร์เข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มส่งรูปเพิ่มเติมให้ดูให้ชมว่าผ้ามัดหมี่ลายโคมไฟมีสีอะไรกันบ้างคุณลูกค้าคะถ้าผืนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะคุณลูกค้าคะสีเหลืองค่ะเห็นไหมคะดูบริเวณหัวซิ่นเห็นไหมคะเป็นสีเหลืองคุณลูกค้าคะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจนะคะจะสั่งซื้อผ้าไปตัดเองนะคะราคาผืนละ หนึ่งพัน บาทนะคะหรือว่าจะให้นุ่มตัดให้ หนึ่ พันหกร้อย บาทยินดีค่ะ คุณลูกค้าขาให้นุ่มตัดให้ก็ได้นะคะ แล้วมีอีกหนึ่งเฉดสีคุณลูกค้าขาที่นุ่มตัดไว้นะคะ เดี๋ยวนุ่มให้ดูให้ชมนะคะ คุณลูกค้าขาเรามีนะคะ นอกจากเราจะมีผ้ารีวิวให้ดูแล้วคุณลูกค้าขางานตัดเย็บพรีเมียมของเราเลยคุณลูกค้าขาผืนนี้สีชมพูบานเย็น ผืนนี้สีชมพูบานเย็นคุณลูกค้าขามัดหมี่ลายโคมไฟนะคะ คุณลูกค้าขาสวยไหมคะถ้าชอบเฉดสีชมพูเลือกผืนนี้เลยคุณลูกค้าขาเลือกซื้อผ้าไปตัดเอง หรือว่าให้นุ่มตัดให้คุณลูกค้าขาผ้าถุงผืนนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะ ตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายเดินสะดวกนะคะ คุณลูกค้าชอบ คุณลูกค้าสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลย ด้านในอัดผ้าผ้ากาวค่ะอัดผ้ากาวคุณลูกค้าขาอัดผ้ากาวเต็มผืนอัดผ้ากาวเต็มผืนเก็บทรงสวยงามคุณลูกค้าขาติดซิปข้างค่ะใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายแต่ถ้าคุณลูกค้าบอกว่าคุณลูกค้านะคะแบบว่าเคยใส่แต่แบบซิปหลังใช่ปะเคยใส่แต่แบบซิปหลังได้ไหมแต่ให้นุ่มตัดให้ยินดีค่ะตัดได้สบายมากๆคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าชอบนะคะเฉดสีไหนคุณลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาได้เลยอันนี้จะเป็นเฉดสีชมพูนะคะจะเป็นชมพูบานเย็นเนาะถ้าที่นุ่มใส่อยู่นะคะจะเป็นสีเหลืองค่ะสีเหลืองเข้มๆนะคะคุณลูกค้านะหรือว่านะคะจะสั่งซื้อเหมือนคุณพี่ประกายค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะอยู่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์คุณลูกค้าคะสั่งซื้อนะคะจะเป็นสีฟ้าน้ำทะเลสีฟ้าเข้มๆคุณลูกค้าขาขอบพระคุณคุณพี่มากๆเลยนะจ๊ะคุณลูกค้าคะแล้วที่สำคัญคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าที่ชอบสีเขียวคุณลูกค้าที่ชอบสีเขียวนะคะคุณลูกค้าขาปีนี้นะคะก็มาแรงมากๆกับเฉดสีเขียวคุณลูกค้าขาเพราะว่าคุณลูกค้านะคะสั่งซื้อเยอะเลยนะคะเฉดสีเขียววันนี้คุณลูกค้าขาลายโคมไฟเราก็มีนะลายโคมไฟเราก็มีเฉดสีเขียวนะคุณลูกค้าขาสวยไหมคะถ้าคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบเฉดสีเขียวอยู่แล้วคุณลูกค้ารับผืนนี้ไปตัดได้เลยคุณลูกค้าขาสวยดีมากๆคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะเนื้อผ้านะคะไม่หนาแล้วก็ไม่บางจนเกินไปนะคะคุณลูกค้าขาเนื้อผ้านุ่มผิวค่ะเป็นงานผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องสามตะกอคุณลูกค้าขาถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยดูบริเวณหัวซิ่นตรงนี้นะคะคุณลูกค้านะเวลาเรียกสีนะคะคุณลูกค้าขาขอเพียงแค่บอกว่าลายโคมไฟผืนละ หนึ่งพัน บาทนะคะแล้วก็เลือกสีมาเลยว่าชอบนะคะเฉดสีไหนนะคะคุณลูกค้านะอยากให้นุ่มตัดเป็นผ้าถุงให้อย่าลืมแจ้งรายละเอียดนะคะคุณลูกค้าขาใส่รอบเอวสามสิบค่ะสะโพกสี่สิบค่ะความยาวสุดผ้านะคะความยาวสุดผ้าถุงผืนนี้อยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วคุณลูกค้าขาชอบไหมคะถ้าชอบสนใจสามารถติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขารวมไปถึงนี่เลยค่ะกับสีม่วงค่ะรวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าขากับเฉดสีม่วงค่ะสวยไหมสีม่วงเข้มๆค่ะสีม่วงเข้มๆสีม่วงเปลือกมังคุดคุณลูกค้าขาเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเป็นอะไรที่สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบเฉดสีม่วงติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยตัดเป็นผ้าถุง หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะเลือกตัดเป็นผ้าถุงติดผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างหรือว่าจะตัดเป็นผ้าถุงป้ายเปิดติดซิปข้างค่ะคุณลูกค้าขาหรือว่านะคะจะตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอ free size ก็ได้นะคะคุณลูกค้านะที่เราสามารถขยับตะขอเพิ่มเติมได้ใช่ไหมคะคุณลูกค้าคะถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อติดต่อสั่งตัดเข้ามาได้เลยร้านแม่มะลิผ้าไทยยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านนะคะคุณลูกค้านะรวมไปถึงนี่เลยคุณลูกค้าคะกับเฉดสีแดงค่ะผืนนี้เฉดสีแดงสวยมากนะคะคุณลูกค้าชอบนะคะถ้าเตรียมเสื้อสีแดงไว้นะคะจะใส่ไปงานแต่งงานบวชเนาะคุณลูกค้าขารวมไปถึงนะคะเทศกาลบุญกฐินคุณลูกค้าขา มีแผนมีงานไว้เรียบร้อยนะคะ คุณลูกค้ามองหาผ้าจะนำไปตัดผ้าถุงคุณลูกค้าคะหรือว่าเตรียมเสื้อไว้แล้วอยากให้นุ่มตัดผ้าถุงให้บอกเลยคุณลูกค้าขานุ่มใส่เอวสามสิบสะโพกสี่สิบค่ะความยาวสุดผ้าอยู่ที่สามสิบเจ็ดนิ้วคุณลูกค้าใส่เอวเท่าไหร่จ๊ะให้นุ่มตัดให้นะคุณลูกค้าคะงานสั่งตัดมีโอนมัดจำ หนึ่งพัน บาทคุณลูกค้าคะอีกหกร้อยบาทเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยเรามาลองตัดผ้าถุงนะคะกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราดูก่อนคุณลูกค้าขาคุณลูกค้าสามารถแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้เลยเดี๋ยวนุ่มตัดให้เดี๋ยวนุ่มตัดให้ค่ะคุณลูกค้าขาเตรียมเสื้อไว้อย่างเดียวพอมาตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยของเราดีกว่าคุณลูกค้าขาเพราะว่านะคะเดี๋ยวก็จะมีลอยกระทงด้วยนู่นนี่นั่นเนาะคุณลูกค้าคะให้นุ่มตัดให้นะคะลองตัดหนึ่งผืนก่อนลองตัดหนึ่งตัวก่อนนะคะคุณลูกค้าขาถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทค่ะถ้าเป็นผ้ารุ่นนี้ หนึ่งพันหกร้อย บาทเหมาะมากๆสำหรับสาวอวบนะคะคนท้วมๆนะคะคุณลูกค้าขาเพราะว่าเนื้อผ้าไม่หนาเนื้อผ้าไม่หนามันก็จะทำให้เราดูยิ่งแบบว่าเข้าทรงเข้าเชฟรู้สึกดูผอมลงด้วยคุณลูกค้าขานุ่มเป็นคนสะโพกใหญ่นะนุ่มเอวสามสิบสะโพกสี่สิบเลยนะคะคุณลูกค้านะเวลานะคะนุ่มใส่ผ้าแบบเนี้ยรู้สึกว่ามันเข้านะคะคุณลูกค้าขาเข้ารูปร่างนะคะเข้า shape เข้า body ของเรานะคะก็ทำให้รู้สึกแบบว่าดูกระฉับกระเฉงนะคะไม่อ้วนแล้วก็ไม่เพะด้วยนะคะคุณลูกค้าขาใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายค่ะเนื้อผ้ารุ่นนี้แหละคุณลูกค้าขาตัดเป็นผ้าถุงสวยมากนะคะให้นุ่มตัดให้นะให้นุ่มตัดให้เลยตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างนี่แหละแจ้งรายละเอียดไซส์เข้ามาได้เลยคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำเงินก็สวยค่ะผืนนี้สีน้ำเงินก็สวยคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟคุณลูกค้าขาผืนนี้สีน้ำเงินถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยหรือว่าจะให้ตัดให้คุณลูกค้าขาตัดให้ได้เลยยินดีมากๆคุณลูกค้าขาตัดได้สบายตัดเป็นผ้าถุงป้ายปิดติดซิปข้างเป็นงาน pattern เริ่มต้นเลยคุณลูกค้าขาเราลองตัดก่อนถ้าคุณลูกค้านะคะตัดรอบนี้สวยถูกใจใส่แล้วพอดีเลยคุณลูกค้าก็ค่อยสั่งตัดเพิ่มเติมได้เลยคุณลูกค้าขายินดีมากๆลองตัดหนึ่งผืนก่อนได้ลองตัดหนึ่งผืนก่อนได้คุณลูกค้าขา หนึ่งพันหกร้อย บาทคุณลูกค้าสามารถเลือกสีผ้าแล้วสั่งตัดได้เลยวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่ประกายนะคะอยู่อำเภอเมืองนะคะจังหวัดเพชรบูรณ์คุณลูกค้าขาสั่งตัดเออสั่งซื้อเนาะสั่งซื้อนะคะผ้าไปตัดเองเนาะวันนี้ค่ะผืนละ หนึ่งพัน บาทค่ะเป็นงานผ้าไทยผ้าทอผ้าไหมสวยๆผ้าไหมมัดหมี่ลายโคมไฟสีฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าขาผืนนี้สวยพรีเมียมมากๆถ้าคุณลูกค้าชอบนะคะความสดใสคุณลูกค้าขาชอบความสดใสมองแล้วสดใสสุขภาพดีคุณลูกค้าเลือกซื้อสีฟ้าน้ำทะเลผืนนี้ไปตัดได้เลยนะคะสวมใส่กับเสื้อเฉดสีฟ้านะคะคุณลูกค้าขาหรือว่านะคะสวมใส่กับเสื้อเฉดสีขาวที่เตรียมไว้นะคะงานบุญเนาะบุญกฐินใช่ไหมนะคะคุณลูกค้าขาสวมใส่นะคะในช่วงเทศกาลบุญกฐินนี้คุณลูกค้าขาเลือกซื้อเลือกช็อปผืนนี้สวยค่ะ ใส่ดีใส่ง่ายใส่สบายแล้วเราสามารถใส่ได้อีกหลากหลายโอกาสมากๆงานบวชงานแต่งเขาก็ใส่นะสำหรับสีฟ้านะคะคุณลูกค้านะถ้าชอบสนใจติดต่อสั่งซื้อเข้ามาได้เลยคุณลูกค้าคะบอกว่ารับนะคะเหมือนของคุณพี่ประกายนะที่อยู่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะคุณลูกค้าคะนะคะบอกว่ารับนะคะผ้าไหมนะคะผ้าไหมสังเคราะห์ทอเครื่องนะคะลายโคมไฟสีฟ้าน้ำทะเลคุณลูกค้าขาสวยๆแบบนี้พร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟอย่าลืมกดติดตามกด subscribe รับโปรจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มด้วยนะคะ